คำถามแรกที่แฟนๆของซวนหมิงถามทำให้ทุกคนที่สงสัยรู้สึกงงไปหมดเพราะในคดีนี้ทีมสืบสวนต้องการจับคุณวิธีเดียวที่จะฝ่าฟันได้คือการหาศพแต่ในความเป็นจริงพวกเขาค้นทุกที่ที่คุณเคยไปผลลัพธ์คือไม่พบอะไรเลยแถมยังถูกคุณหลอกเล่นอีกดังนั้นศพของหลิวเหลียงอยู่ที่ไหนกันแน่คุณซ่อนมันไว้ยังไงกลายเป็นปริศนาใหญ่สุดของรายการนี้ทันใดนั้นตั้งแต่ทีมงานรายการไปจนถึงผู้ชมแม้แต่สามเหลี่ยมเหล็กที่กลับจากวัดโบราณทุกคนต่างดู live stream อยากฟังคำอธิบายของคุณเมื่อเผชิญคำถามนี้คุณไม่ได้ตอบทันทีไม่ใช่เหตุผลอื่นระบบกำหนดให้คุณแสดงอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบหากสำเร็จจะได้รับรางวัลแต่ตอนนี้คุณยังไม่ได้รับแจ้งจากระบบแปลว่าน่าจะต้องรอให้รายการปิดกล้องหมายความว่าตอนนี้ยังบอกตำแหน่งหลิวเหลียงไม่ได้เกี่ยวกับคำถามนี้ตอนนี้ฉันตอบไม่ได้แต่หลังรายการปิดกล้องฉันจะหาเวลาที่เหมาะสมอธิบายอย่างละเอียดบ้าไปแล้วเหรอโรคย้ำคิดย้ำทำกำเริบแล้วไม่รู้คืนนี้ฉันนอนไม่หลับแน่ยังมาขายความลับศพอยู่ไหนกันแน่เป็นคนหน่อยสิบอกเราจะตายเหรอต่อคำตอบของคุณจางปิงปิงยิ้มบางฮ่าฮ่าเขาก็อยากรู้แต่ทำไงได้คุณไม่ยอมตอบจะมัดแล้วตีด้วยแส้ก็ไม่ได้ต่อไปจางปิงปิงช่วยถามคำถามจากชาวเน็ตแต่เทียบกับศพอยู่ไหนคำถามอื่นดูไม่คันเท่าไหร่ไม่นานเมื่อจางปิงปิงกล่าวคำปิดรายการตอนที่หกปิดฉากลงค่ำคืน ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคุณอยู่บ้านคนเดียวไม่มีกล้องอยู่ข้างฮ่าฮ่าคุณถอนหายใจอย่างโล่งอกพร้อมกันนั้นเสียงระบบดังในหัวคุณยินดีด้วย host หลอกฟ้าข้ามทะเลแสดงอาชญากรรมสมบูรณ์แบบครั้งแรกได้รับการประเมินเพิ่มค่าสถานะทั้งหมด host ตอนนี้เกินระดับเฉลี่ยเสียงเงียบลงคุณรู้สึกสดชื่นทันทีเหมือนกินวาซาบิแล้วสมองพุ่งขึ้นสวรรค์สภาพนี้อยู่นานจูฮ่าฮ่าคุณรู้สึกความคิดเฉียบแหลมขึ้นมองอะไรก็ชัดเจนขึ้นหลายเท่าเปิดเสื้อดูเดิมทีท้องธรรมดาตอนนี้มีกล้ามขึ้นเป็นก้อนนี่คือรางวัลจากระบบเหรอระบบดังต่อ host ใช้การสะกดจิตระดับต้นหลอกลวงสำเร็จครั้งแรกตอนนี้อัปเกรด skill นี้ยินดีด้วย host เชี่ยวชาญการสะกดจิตขั้นสุดการสะกดจิตขั้นสุดไม่จำกัดแค่การล้างสมองด้วยคำพูดซ้ำฮ่าฮ่าการเคลื่อนไหวของคุณพฤติกรรมจะส่งผลต่อจิตใต้สำนึกผู้อื่นในสมองของข้อมูลเกี่ยวกับการสะกดจิตขั้นสุดปรากฏขึ้นทันทีสิ่งเหล่านี้ถูกย่อยอย่างรวดเร็วสุดท้ายฝังลึกในความทรงจำกลายเป็นสิ่งที่หยิบใช้ได้ง่ายไม่จำกัดแค่คำพูดคุณยิ้มนี่เป็นของดีสำหรับคุณเพราะการสะกดจิตระดับต้นมีข้อจำกัดมากเกินไปต้องผ่านการพูดคุยถึงจะรบกวนอีกฝ่ายได้ปัญหาคือถ้าอีกฝ่ายระวังตัวการสะกดจิตแบบนี้ก็ไร้ผลโดยธรรมชาติแต่ตอนนี้สถานการณ์ต่างออกไปไม่จำกัดแค่การสะกดจิตด้วยคำพูดช่องว่างที่ใช้ได้ก็กว้างขึ้นมาก host ทำอาชญากรรมสมบูรณ์แบบสำเร็จได้ skill ใหม่นักขับรถไฟคุณไม่เพียงมีทักษะการถอยรถสุดยอดยังมีทักษะขับรถแบบนักขับรถไฟ บนเส้นทางอาชญากรรมไร้อุปสรรค skill ใหม่คุณตาเป็นประกาย เดิมคิดว่าระบบตระหนี่ไม่นึกว่าจะมีของเพิ่ม แถม skill ใหม่ยังเจ๋งมาก ทักษะถอยรถและขับรถรวมเป็นนักขับรถไฟ ต่อไปออกไปไหนไม่ต้องนั่ง รถตัวเองขับรถคนอื่น ให้คนอื่นไม่มีรถขับ ถ้าถูกตำรวจไล่จับ อย่างน้อยก็มีทุนหนี ไม่ใช่นั่งรอตายโง่ ฮ่าฮ่าคุณพอใจ skill ใหม่นี้มาก แจ้งเตือน โปรดโฮสแสดงอาชญากรรมสมบูรณ์แบบต่อไป รางวัลจากระบบจะไหลมาไม่หยุด ยิ่งอาชญากรรมยากรางวัลยิ่งดี เสียงระบบเงียบลง คุณเข้าใจระบบใหม่ รู้ว่าตอนนี้คุณแค่ระดับหนึ่งของอาชญากร แน่นอนว่านี่ปกติ เพราะคุณเพิ่งทำภารกิจอาชญากรรม เห็นแถบสุดท้ายคุณอึ้ง ต้องถึงระดับห้าดาวถึงปลดล็อก สำหรับคุณยังอีกยาวไกล แต่ก็ทิ้งความคาดหวังไว้ ไม่คิดถึงเรื่องอนาคตก่อน ฉันต้องคิดให้ดี ต่อไปจะแสดงอาชญากรรมสมบูรณ์แบบยังไง เพื่อ up level คุณคิดถึงสถานการณ์ปัจจุบัน ตอนนั้นเอง โทรศัพท์ในกระเป๋าคุณดังขึ้น คุณหยิบดู เป็นเบอร์ที่รับรองว่า กฎหมายเข้มงวดจากทางการ ดูเหมือนอย่างที่ซูเสี่ยวเสี่ยวบอก คุณตอนนี้คือ top star รายการนี้ไม่หาคุณแล้วหาใคร พอดีคุณก็ต้องทำภารกิจ คุยโทรศัพท์ตกลงเรียบร้อย กลายเป็นแขกรับเชิญตอนที่เจ็ดหลังคุณตกลง ทีมงานรายการประชุมด่วน ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง สุดท้ายทีมงานตกลงสามข้อข้อแรก ทีมตอนหน้า ต่อจากเนื้อเรื่องในตอนที่หก เขียนเรื่องราวด้วยทีมครอบครัว ข้อสองต้องมีนักแสดงสี่คน ข้อสามต้องให้คุณรับบทตัวประกอบ แค่โผล่หน้าก็พอ ใช้กระแสความดังของคุณดึงดูดคนดู คืนนั้นทีมงานปล่อยตัวอย่างตอนที่เจ็ดแน่นอนตามที่คาด ชาวเน็ตในส่วนคอมเมนต์ถกเถียงกันอย่างดุเดือด ถามว่าเฉินสู้ยังจะเข้าร่วมไหม ถ้าเข้าร่วมฉันเลิกดูเลย ศพอยู่ไหนยังไม่บอก จะเริ่มเนื้อหาตอนที่เจ็ดแล้วเหรอ ชินกับความเจ๋งของเฉินสู้แล้ว ถ้าให้คนอื่นมาแสดง คงไม่น่าตื่นเต้นแน่ ต่อคำถามชาวเน็ต ผู้กำกับจางเซิ่งตอบกลับพร้อมกัน ผู้ชมทุกท่าน ดีใจมาก ที่ตอนที่แล้วได้รับการยอมรับจากทุกคน มั่นใจได้ ตอนหน้าจะยิ่งน่าตื่นเต้น เพื่อสนองความอยากรู้ของทุกคน ฉันขอเปิดเผยข้อมูลบางส่วน สิ่งที่ทุกคนสนใจที่สุดคือศพไปไหน คำถามนี้จะเฉลยในตอนที่เจ็ด อีกอย่างเฉินสู้เซ็นสัญญากับเราแล้ว เขาตกลงแสดงตอนที่เจ็ด และในตอนที่เจ็ด เฉินสู้กับเหลียงเว่ยจะอยู่ฝ่ายตรงข้าม ทุกคนจะได้เห็น พวกเขาแสดงเกมอาชญากรรมสุดยอด คำพูดของจางเซิงปลุกความสนใจของชาวเน็ตได้สำเร็จ เห็นชาวเน็ตตื่นเต้น จางเซิงนอนบนเก้าอี้จิบชาสบาย ฮ่าฮ่า เขาไม่ให้คุณก่ออาชญากรรมต่อแน่นอน ยิ่งไม่จัดให้คุณกับเหลียงเว่ยประลอง เพราะเหลียงเว่ยยังโกรธอยู่ ก่อนหน้านี้หลายครั้งเพราะคุณทำให้เขาถูกชาวเน็ตล้อ ถ้ารายการเริ่มถ่าย จัดให้เขาเป็นฝ่ายตรงข้ามคุณ เขาใส่อารมณ์ส่วนตัว ถ้าคุณโมโหขึ้นมาจะทำไง ด้วยนิสัยคุณอาจฉวยโอกาสตอนถ่ายจัดการเหลียงเว่ยแบบเงียบฮ่าฮ่าแสดงจริงจนหลอกฟ้าข้ามทะเลอีกรอบนั่นไม่ได้แน่เพราะนี่แค่รายการวาไรตี้จะให้เกิดคดีฆ่าจริงไม่ได้ที่จางเซิงพูดแบบนั้นแค่เพื่อให้ชาวเน็ตดูตอนที่เจ็ดตรงเวลากระแสวันแรกสำคัญมากหลอกพวกเขาขึ้นมาก่อนแล้วค่อยว่ากันแน่นอนเมื่อรายการเริ่มถ่ายจริงชาวเน็ตพบว่าถูกหลอกเขาไม่กลัวคำด่าชาวเน็ตแม้จะรุนแรงแต่ไม่กี่วันก็เงียบ ถ้าตอนที่เจ็ดน่าตื่นเต้นพอพวกเขาจะไม่ถือสาเหมือนตอนแรกที่ไปอยู่เข้ามาแทนเหลียงเว่ยจนเกิดกระแสสุดท้ายก็เงียบไปเองไม่ใช่เหรอพร้อมกันนั้น ฟังทีมสืบสวนบรรยากาศเงียบเหงานี่เป็นครั้งแรกที่รายการนี้สามคนแพ้แถมแพ้ยับเยินพูดตรงๆมันกระทบพวกเขาน่าดูรายการตอนที่เจ็ดจะเริ่มเร็วๆนี้ผู้กำกับจางติดต่อฉันแล้วให้เราเตรียมตัวให้ดีห้ามผิดพลาดเหมือนครั้งก่อนเด็ดขาดหวังเจิ้งกำชับ ชินหมินและซูเฮารันพยักหน้าหัวหน้าทีมคนธรรมดาคนนั้นยังเข้าร่วมไหมซูเฮารันถาม ผู้กำกับจางบอกว่าเขาจะเข้าร่วมดีแล้วซูเฮารันถอนหายใจน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวครั้งนี้ฉันไม่ให้เขาหลุดมือฉันอีกต้องจับเขาให้ได้ ซูเฮารันพูดจบหวังเจิ้งถอนหายใจแต่ผู้กำกับจางกำชับพิเศษเพราะวิธีของเฉินสู้สูงส่งเกินไปถ้าทำอาชญากรรมต่ออาจส่งผลเสียต่อสังคมดังนั้นตอนที่เจ็ดให้เขาแสดงบทตัวประกอบห้ามเขาทำอาชญากรรมซูเฮารันอึ้งนี่ไม่ให้โอกาสเราแก้แค้นเลยชินหมินถามต่อแล้วครั้งนี้อาชญากรใครแสดงแล้วใครจะมารับบทเป็นผู้กระทำความผิดในครั้งนี้จะต่อจากตอนที่แล้วมีอาชญากรสามคนที่รู้แล้วคือเหลียงเว่ยอีกสองคนยังไม่รู้ได้ยินชื่อเหลียงเว่ยชินหมินและซูเฮารันกรอกตาไอ้คนที่ดูโคนันเป็นร้อยตอนโพสต์ออนไลน์โวยวายอ้างว่ารู้ที่ซ่อนศพหลิวเหลียงสุดท้ายทำสามเหลี่ยมเหล็กถูกเฉินสู้หลอกอีกพูดง่ายๆเขาคือตัวตลกที่ฉันบอกเมื่อกี้ครั้งนี้ห้ามประมาทถ้าเหลียงเว่ยมีของดีจริงหวังเจิ้งเตือนทั้งสองแล้วเขานึกอะไรได้พูดต่อแม้ในตอนหน้าเฉินสู้แค่ตัวประกอบ แต่เขายังอยู่ในกองถ่ายครั้งนี้เราทุ่มสุดตัวให้เขาเห็นพลังแท้จริงของเราจะได้รู้ว่าเราไม่ใช่ของปลอมชินหมินและซูเฮารันพยักหน้าเวลาผ่านไปเร็วพริบตาเป็น ยี่สิบสี่ เมษายนคืนนั้น สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีห้องถ่ายทอดสดกฎหมายเข้มงวดเริ่มออกอากาศพิธีกรยังไม่ทันพูดกระแสพุ่งถึง สามสิบ ล้านและเพิ่มขึ้นหลักแสนต่อนาทีผู้ชมทุกท่านสวัสดีตอนค่ำฉันพิธีกรจางปิงปิงฉันขอประกาศอย่างเป็นทางการตอนที่เจ็ดนักแสดงกฎหมายเข้มงวดเริ่มแล้วเพียงสิบนาทีกระแสในห้องถ่ายทอดถึงแปดสิบล้านถือเป็นการทำลายสถิติการออกอากาศรอบแรกของรายการวาไรตี้พร้อมกันนั้นที่กองถ่ายจางปิงปิงไม่ขายฝันเริ่มแนะนำรายการนี้ทันทีทีมตอนนี้คือความรักของพ่อฉากหลังคือหลังหลิวเหลียงถูกซูเสี่ยวเสี่ยวฆ่าโดยไม่ตั้งใจพ่อของเขารู้ว่าคนร้ายคือซูเสี่ยวเสี่ยวแต่ตำรวจหาหลักฐานไม่ได้ เขารู้สึกผิดหวังมาก ตอนนี้เพิ่มตัวละครพ่อของหลิวเหลียง แสดงโดยเหลียงเว่ย พ่อของหลิวเหลียงเฉียวเจี้ยนฉากนี้ ห้องถ่ายทอดเปลี่ยนโทนทันที วาไรตี้อาชญากรรมจริงจัง กลายเป็นวาไรตี้ตลก มาแล้วมาแล้ว เขามาพร้อมโคนัน เหลียงเว่ยข้าจะได้เดบิวต์สักที กล้องโฟกัสกลับไปที่จางปิงปิง เขาพูดต่อ แน่นอน เมื่อตอนนี้เกี่ยวกับการแก้แค้นของพ่อหลิวเหลียง ย่อมขาดซูเสี่ยวเสี่ยวไม่ได้ ขอต้อนรับซูเสี่ยวเสี่ยวกลับมา ในฉากหลังเรื่อง เพราะซูเสี่ยวเสี่ยวฆ่าหลิวเหลียง โดยไม่ตั้งใจทำให้ตำรวจสืบสวน พ่อของเขาที่อยู่ต่างประเทศรู้เรื่องนี้ รีบกลับมาบ้าน พ่อเขาไม่รู้ว่าลูกสาวเป็นคนฆ่า กลับมาเพื่อดูแลลูกสาวเท่านั้น เพิ่มตัวละครพ่อของซูเสี่ยวเสี่ยว แสดงโดยจักรพรรดินักแสดงรางวัลม้าทองเจิงจื้อเว่ย อีกหนึ่งจักรพรรดิการแสดง ทีมงานทุ่มทุนจริง ฮ่าฮ่า ช่วงนี้เขาไม่ยุ่งกับบริษัทสามหมาป่าเหรอ ทำไมมาถ่ายละครที่แผ่นดินใหญ่ จางปิงปิงหยุดชั่วครู่ มองไปที่การแนะนำตัวละครสุดท้ายในมือ ตัวละครสุดท้าย ทุกคนคงรู้แล้วว่าเป็นใคร เขาคือผู้แสดงเป็นพี่ชายของซูเสี่ยวเสี่ยวในตอนที่แล้ว เฉินสู้มาสอนบทเรียนให้ทีมสืบสวนอีกครั้ง ทีมงานกล้าจริง ฮ่าฮ่า ยังกล้าให้เขามา ตัวละครสี่คนแนะนำจบแล้ว โดยรวมต่อยอดจากฉากหลังตอนที่แล้ว และเพิ่มตัวละครสองคน จากนั้นจางปิงปิงเปลี่ยนการ์ดในมือ ตัวละครแนะนำจบแล้ว ต่อไปคือการเปิดเผยภารกิจของทั้งสี่คน ในรายการนี้ สี่คนมีสี่ภารกิจ แน่นอนภารกิจของพวกเขาเฉพาะตัวเองรู้ เดี๋ยวรายการเริ่มอย่างเป็นทางการ จะส่งไปที่โทรศัพท์ของพวกเขา พวกเขาจะทำตามภารกิจก่ออาชญากรรม จางปิงปิงหยิบการ์ดใบแรก ภารกิจเลียงเว่ย เพราะตำรวจจับซูเสี่ยวเสี่ยวไม่ได้ เขาผิดหวังมากตัดสินใจลงมือเอง โปรดฆ่าซูเสี่ยวเสี่ยวให้เร็วที่สุด เพื่อแก้แค้นให้ลูกชายและหาศพลูกชาย ภารกิจซูเสี่ยวเสี่ยว แม้ซูเสี่ยวเสี่ยวจะรอดจากการตัดสินของกฎหมายชั่วคราว แต่กลับดึงดูดการแก้แค้นจากพ่อของหลิวเหลียง โปรดปกป้องตัวเองให้รอด ถึงตรงนี้ ผู้ชม เข้าใจจุดสำคัญของตอนนี้แล้ว ไม่พ้นการที่พ่อหลิวเหลียงตามล่าซูเสี่ยวเสี่ยว แต่ผู้ชมเริ่มสงสัย ภารกิจของพ่อและพี่ชายซูเสี่ยวเสี่ยวนั้นคืออะไร หรือต้องช่วยกันปกป้องซูเสี่ยวเสี่ยว นั่นไม่ยุติธรรมกับเหลียงเว่ยเกินไป เหลียงเว่ยทีมงานจงใจแกล้งฉันใช่ไหม ใครเขียนบท ออกมาเผชิญหน้ากับความสงสัยของผู้ชม จางปิงปิงหยิบการ์ดภารกิจใบที่สาม ภารกิจเจิงจื้อเว่ย เขาไม่รู้ว่าลูกสาวฆ่าคน ในความทรงจำของเขา ลูกสาวเป็นสาวใจดี แต่เขากังวลว่าลูกสาวจะเดือดร้อน จึงรีบกลับจากต่างประเทศ เพื่อปกป้องลูกสาว เดี๋ยวนะถ้าเป็นแบบนี้ เขาไม่มีการก่ออาชญากรรม ดังนั้นจึงรีบกลับมาจากต่างประเทศ ท่ามกลางความงุนงงของผู้ชม จางปิงปิงยิ้ม อ่านเนื้อหาที่เหลือ แต่เขามีนิสัยแปลกประหลาดร้ายแรง คือความหลงลูกสาว เขามีความปรารถนาควบคุมลูกสาว ที่พูดไม่ได้ โปรดรุกล้ำซูเสี่ยวเสี่ยว คำเตือน หากซูเสี่ยวเสี่ยวถูกฆ่าหรือรุกล้ำไม่สำเร็จ หรือถูกรุกล้ำแล้วถูกทีมสืบสวนจับได้ ถือว่าภารกิจล้มเหลว คำพูดนี้ทำให้ห้องถ่ายทอดระเบิด อัจฉริยะคนไหนเขียนบท สมกับเป็นความรักของพ่อจริง ฮ่าฮ่าเข้ากับ character เจิงจื้อเว่ยมากซูเสี่ยวเสี่ยวน่าสงสารต้องถูกเหลียงเว่ยฆ่าและเจิงจื้อเว่ยรุกล้ำไม่มีทางชนะเลยภารกิจเขายากเกินไปขณะนั้นจางปิงปิงหยิบการ์ดภารกิจสุดท้ายดูเหมือนยิ้ม แต่ในใจตื่นตระหนกเพราะเมื่อเปิดเผยภารกิจคุณรายการในอีกไม่กี่วัน ต้องถูกด่าขึ้นเทรนแน่แน่นอนขึ้นเทรนเป็นเรื่องดีแค่กลัวชื่อเสียงจะเหม็นเน่าต่อไปคือการเปิดเผยภารกิจของเฉินซู่จางปิงปิงสูดหายใจลึกภารกิจเฉินซู่ครั้งที่แล้วเฉินซู่ช่วยซูเสี่ยวเสี่ยวนรอดจากการจับกุมของทีมสืบสวนแต่จริงๆทีมสืบสวนจับตาเขาอยู่เขาไม่กล้าทำอะไรเกินเลยจึงทำอะไรไม่ได้สิ่งเดียวที่ทำได้คือรับส่งน้องสาวไปโรงเรียนคำเตือนอย่าลืมส่งน้องสาวไปโรงเรียนอย่าทำเกินจำเป็นคำพูดนี้ออกมาทุกคนในห้องถ่ายทอดตะลึงอะไรกัน เฉินสู้ครั้งนี้มาเป็นตัวประกอบโคตรอะไรทีมงานทำอะไรเนี่ยข้ามาดูเฉินสู้คุณให้ภารกิจเขาคือรับส่งน้องสาวไปโรงเรียนฉันถูกหลอกเหรอผู้กำกับบอกว่ารายการนี้คือการปะทะของเฉินสู้กับเหลียงเว่ยสุดท้ายกลายเป็นเหลียงเว่ยกับเจิงจื้อเว่ยเขากลายเป็นตัวละครไม่สำคัญแน่นอนจริง ฮ่าฮ่าห้องถ่ายทอดเต็มไปด้วยคำด่าพร้อมกันนั้นเว็บทางการทีมงานก็ล่มทันทีจางปิงปิงหันหน้าไปที่กล้องจากสีหน้าผู้ตรวจสอบทั้งสองข้างเขารู้แล้วตอนนี้คงเต็มไปด้วยคำด่าแต่ในฐานะพิธีกรมืออาชีพเขาจะวุ่นวายไม่ได้ โอเคผู้ชมทุกท่านตอนนี้ตัวละครและภารกิจของพวกเขาเปิดเผยแล้ว ทีมนี้ชื่อพ่อเน้นการปะทะอาชญากรรมระหว่างพ่อสองคนแล้วสุดท้ายใครจะฆ่าซูเสี่ยวเสี่ยวและในสิบห้าวันรอดจากการจับกุมของทีมสืบสวนได้หรือเจิงจื้อเวยจะปกป้องซูเสี่ยวเสี่ยวไว้ในอมไม่ให้เขาได้รับอันตรายและรุกล้ำเขาโดยในสิบห้าวันไม่ถูกทีมสืบสวนจับกุมในเวลาต่อจากนี้มาลุ้นกันในบ้านพักชานเมืองตะวันตกซูเสี่ยวเสี่ยวนั่งในห้องนอนเขาเปิดโทรศัพท์ดูใบหน้าซีดทันทีรอดชีวิตคืออะไรมีคนมาฆ่าฉันเยอะเหรอในวิลล่าเล็กในเมืองเหลียงเว่ยดูกาดภารกิจฆ่าซูเสี่ยวเสี่ยวแก้แค้นให้ลูกชายหลิวเหลียงฮ่าฮ่าเยี่ยมไปเลยในตอนที่แล้วแม้ฉันสู้จะใช้สมองและวิธีปกป้องซูเสี่ยวเสี่ยวแต่ในตอนนี้ฉันไม่ใช่คนดีฉันจะจัดการเขาให้ตายให้เขาไปอยู่กับลูกชายฉันที่สนามบินเพิ่งลงเครื่องเจิงจื้อเว่ยถือกระเป๋าได้รับภารกิจปกป้องลูกสาวและรุกล้ำสูดหายใจเย็นๆนี่มันโรคจิตแต่ฉันชอบบ้านพักชานเมืองตะวันตกเทียบกับคนอื่น คุณตอนนี้รู้สึกงงหมายความว่ายังไงภารกิจของฉัน แค่ให้ฉันรับส่งน้องสาวไปโรงเรียนแต่ไม่นานคุณเข้าใจที่แท้จุดประสงค์ที่เชิญฉันแค่ต้องการใช้กระแสของฉันในตอนนี้จะไม่ให้ฉันมีภารกิจอาชญากรรมแค่ให้มาเป็นตัวประกอบคุณเข้าใจทุกอย่างแต่ในใจคิด สำหรับคุณแน่นอนว่าไม่ยอมอยู่นิ่งเพราะคุณมาที่นี่เพื่อก่ออาชญากรรมและอัปเกรดระดับอาชญากรให้คุณเป็นตัวประกอบคุณบอกว่าเป็นไปไม่ได้ในเมื่อไม่ให้ฉันก่ออาชญากรรมฉันจะหาเรื่องทำเองวันถัดมารายการเริ่มถ่ายทอดห้องถ่ายทอดหลักให้มุมมองของเหลียงเว่ยเพราะเทียบกับครอบครัวคุณที่ยังไม่ขยับอะไรเหลียงเว่ยลงมือแล้วเขาดักอยู่หน้าประตูโรงเรียนมัธยมไห่เฉิงเพราะเช้ามีคนไปโรงเรียนเยอะและมีผู้ปกครองมาส่งลูกมากมายทำให้หน้าประตูโรงเรียนแน่นขนาดแม้ในกล้องเขาดูเนียนมากพี่ถึงป้ายแล้วส่งฉันถึงนี่แหละอีกด้านซูเสี่ยวเสี่ยวกับคุณลงจากรถเมล์ยืนที่ป้ายรถเมล์ยังไงฉันก็ว่าง ทุกวันได้แค่รับส่งเธอไปโรงเรียนคำพูดนี้บอกซูเสี่ยวเสี่ยวว่านี่คือภารกิจคุณและเตือนเขาด้วยรายการนี้เขาคงต้องเผชิญอันตรายคนเดียวต้องระวังตลอดซูเสี่ยวเสี่ยวเข้าใจความหมายถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ก่อนรายการเริ่มเขาได้ยินข่าววงในว่ารายการไม่กล้าใช้คุณหนักตอนนี้ดูเหมือนจริงมาถึงหน้าประตูโรงเรียนน้องเข้าไปเถอะเย็นนี้ฉันมารับคุณโบกมือลาซูเสี่ยวเสี่ยวหันหลังเบียดเข้าไปในฝูงชนไม่นานก็ถูกนักเรียนกลบหายไปคุณเห็นซูเสี่ยวเสี่ยวค่อยๆหายไปหันหลังจะไปขึ้นรถเมล์กลับบ้านแต่จู่ๆยังไม่ทันเดินไกลด้านหลังมีเสียงโกลาหลคุณรีบหันกลับไปดู เห็นนักเรียนกลุ่มหนึ่งตกใจแตกตื่นแม้แต่ผู้ปกครองก็วิ่งหนีเกิดอะไรขึ้น คุณรู้สึกไม่ดีรีบวิ่งไปทันใดนั้นเห็นที่หน้าประตูโรงเรียนชายสวมหมวกแก๊ป ถือมีด ควบคุมนักเรียนในชุดโรงเรียนคนหนึ่งคุณมองชัดๆเป็นซูเสี่ยวเสี่ยวยังไม่ทันตั้งตัวชายคนนั้นลากซูเสี่ยวเสี่ยวยัดเขาเข้าไปในที่นั่งผู้โดยสารรถยนต์สีดำชายเหยียบคันเร่งรถพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วโคตรอะไรเหลียงเว่ยทำสำเร็จจริงฮ่าฮ่าทำไมเขาไม่ฆ่าซูเสี่ยวเสี่ยวเลยลืมไปแล้วเหรอ ภารกิจเขายังต้องหาศพหลิวเหลียงเขาต้องไว้ชีวิตเธอใช่แล้วรายการนี้ทำไมเขาถึงไม่ฆ่าซูเสี่ยวเสี่ยวล่ะแปลว่าถ้าเขาบังคับให้เฉินสู้ยอมรับว่าช่วยซูเสี่ยวเสี่ยวปกปิดความผิดเขาจะถูกจับโคตรอะไรทีมงานน่ารังเกียจเพื่อฟื้นฟูชื่อเสียงทีมสืบสวนไม่ให้เขาเป็นตัวประกอบอย่างเดียวยังให้ทีมสืบสวนตามสืบเขาบนรถสีดำเหลียงเว่ยถือมีดมือหนึ่งอีกมือควบคุมพวงมาลัยเขาไม่ฆ่าซูเสี่ยวเสี่ยวทันทีเพราะตามภารกิจตอนนี้เขายังต้องหาที่อยู่ศพหลิวเหลียงดังนั้นสำหรับเขาวิธีที่ดีที่สุดคือควบคุมซูเสี่ยวเสี่ยวก่อนแล้วใช้เธอข่มขู่คุณคุณคือใครคุณจะทำอะไรฉันตอนนั้นซูเสี่ยวเสี่ยวตัวสั่นถามด้วยความตื่นตระหนกเลิกเสแสร้งต่อหน้าฉันสักทีลูกชายฉันถูกเธอฆ่าพวกพี่น้องเธอปกปิดความผิดทำให้ตำรวจทำอะไรไม่ได้งั้นฉันจะแก้แค้นให้ลูกชายเองมีดในมือเขาขยับเข้าใกล้คอซูเสี่ยวเสี่ยวยิ่งขึ้นทำให้สาวน้อยน้ำตาไหลพรากไม่ใช่ฉันฆ่าซูเสี่ยวเสี่ยวโบกมืออยากให้ชายวัยกลางคนน่ากลัวนี้หยุดยังจะโกหกอยู่อีกเหลียงเว่ยใช้แรงแทงมีดไปที่คอใบมีดเย็นสัมผัสผิวเธอทันทีทำให้เธอหน้าซีดด้วยความกลัวถามอีกครั้งเป็นเธอหรือเปล่าใช่ใช่ใช่ซูเสี่ยวเสี่ยวไม่กล้าขัดเธอยอมรับก็ไม่มีประโยชน์ต้องให้พี่ชายเธอยอมรับเหลียงเว่ยรู้ว่าเธอเคยสารภาพแต่ไม่มีหลักฐาน ทำให้คุณแก้ไขได้แต่ตอนนี้เขาไม่ทำผิดแบบนั้นโทรหาพี่ชายเธอเหลียงเว่ยยื่นโทรศัพท์ให้บอกให้เขาเตรียมเจอฉันคืนนี้ซูเสี่ยวเสี่ยวสันเทากดเบอร์คุณแต่รอนานไม่มีคนรับเกิดอะไรขึ้นเขาไม่รับคงยุ่งหรือไม่ได้ยินข้าเห็นเขาส่งเธอถึงหน้าโรงเรียนเขาจะยุ่งอะไรโทรต่อถ้าโทรไม่ติดข้าไม่รอแล้วจะตัดมือเธอก่อนเหลียงเว่ยแสดงภาพพ่อที่เสียลูกออกมาได้สมบูรณ์แบบ น่ากลัวจริงฮ่าฮ่าถ้าฉันถูกเขาจับคงกลัวจนฉี่ราด ในห้องถ่ายทอดของเหลียงเว่ยผู้ชมถกเถียงถึงพฤติกรรมเขาแต่จู่ๆผู้ชมกลุ่มใหม่เข้ามาอย่าอยู่ที่นี่ ไปดูห้องถ่ายทอดของเฉินสู้เร็วเขาคงจะไปช่วยซูเสี่ยวเสี่ยวคนเดียวฉันคิดว่าเฉินสู้เห็นน้องสาวถูกจับเขาคงกลับไปหาเจินจื้อไว้ก่อนเพราะเกมนี้ไม่เกี่ยวกับเขาเขานอนรอได้เลยแต่ไม่คิดว่า เขาจะก่อเรื่อง ไปดูเร็วโคตรอะไรฉันงงไปหมดแล้วด้วยความสงสัย ผู้ชมจำนวนมากออกจากห้องถ่ายทอดของเหลียงเว่ยขณะนี้ที่หน้าประตูโรงเรียนคุณมองรถสีดำค่อยๆหายไปไม่นั่งรอความตายคุณรู้ชายหมวกแก๊ปคือพ่อของหลิวเหลียงและตระหนักถึงปัญหาตราบใดที่ซูเสี่ยวเสี่ยวยังอยู่ในมือพ่อหลิวเหลียงเขาสามารถใช้เธอข่มขู่คุณตามบทที่รายการกำหนดคุณในฐานะพี่ชายรักน้องสาวมากทนเห็นเธอเดือดร้อนไม่ได้แปลว่าถ้าพ่อหลิวเหลียงใช้ชีวิตน้องสาวข่มขู่คุณคุณจบเห่แน่แม้คุณรู้ว่าในตอนนี้ผู้กำกับให้คุณเป็นตัวประกอบและใช้พ่อหลิวเหลียงฟื้นฟูผลกระทบจากอาชญากรรมสมบูรณ์แบบของคุณในตอนที่แล้วถ้าซูเสี่ยวเสี่ยวยังอยู่ในมือพ่อหลิวเหลียงแปลว่าคุณใกล้ปิดกล้องคุณด่าในใจถึงผู้กำกับจางเซิงพวกนี้พยายามทุกวิถีทางให้คุณถูกจับเข้าคุกคิดว่าจัดให้เป็นตัวประกอบก็พอแล้วยังเลวร้ายกว่านั้น ไม่ได้ต้องไม่หลุดจากรายการคุณยังต้องในสิบห้าวันนี้แสดงอาชญากรรมสมบูรณ์แบบต่อคุณตัดสินใจเร็ววิ่งไปที่รถโฟล์คสวาเก้นจอดข้างถนนทันใดนั้นทักษะถอยรถของนักขับรถไฟผุดขึ้นในหัวคุณต่อหน้าผู้ชมทั้งเครือข่ายคุณดึงแผ่นโลหะจากเข็มขัดแล้วสอดแผ่นโลหะตามขอบยางปิดผนึกใต้หน้าต่างรถแทงเข้าไปไม่นานคลิกประตูรถเปิดฉากนี้ถ่ายทอดใน live stream ผู้ชมตาค้างหมอนี่ทำอะไรเนี่ยเจ๋งสุดฮ่าฮ่าพวกเขาแสดงละครหมอนี่เล่นจริงฉันแนะนำให้ตรวจสอบไม่เหมือนแสดงเลยวิธีเปิดประตูรถเขาชำนาญมากปัญหาคือเขาจะไปไล่ตามเหลียงเว่ยไม่มีกุญแจรถนะในห้องผู้กำกับจางเซิงเห็นฉากนี้ถึงกับอึ้ง เหลียงเว่ยจับคนหน้าประตูโรงเรียนจริงๆอยู่ในขอบเขตบทแต่พฤติกรรมคุณหลุดการควบคุมไปแล้วคุณจะทำอะไรจางเซิงกลืนน้ำลายตามบทมา เหลียงเว่ยจับซูเสี่ยวเสี่ยวใช้ชีวิตซูเสี่ยวเสี่ยวข่มขู่คุณให้คุณบอกที่ซ่อนศพแล้วให้คุณไปสารภาพที่สถานีตำรวจเพื่อฟื้นฟูจากอาชญากรรมสมบูรณ์แบบตอนที่แล้วของคุณไม่คิดว่าคุณจะดิ้นรนสุดชีวิตคิดขับรถไปไล่เหลียงเว่ยเอาซูเสี่ยวเสี่ยวคืนล้อเล่นอะไรถึงเปิดประตูรถได้ไม่มีกุญแจรถคุณจะสตาร์ทรถได้ยังไง